เดี๋ยวพาพี่ๆน้อง เอฟ ซี มาดูความเสียหายของเจ้าอินดี้ครับหลังจากวันนั้นที่เอาไป ขนย้ายแมคโครมานะครับผม ก็ได้รับผลกระทบนิดหน่อยได้รับความเสียหายนิดหน่อย นะครับแต่ว่า ตอนนี้สิ่งที่สำคัญก็คือ อ่าผมขอแม่บ้านผมแล้วแปลนที่จะทำพื้นกระบะ นะครับ ก็คือจะได้ทำแล้วนะครับ ซึ่งจะได้เงินก้อนมาก็เลยจะจะทำเพราะว่าขอเขาละขอแม่บ้านละ นี่ครับ ที่มันตอนนี้คือมันปิดฝาท้ายไม่ได้ นะครับเนื่องจากว่า ผลักตัวนี้ก็ผลักไม่เข้าเนี่ยเนี่ยดันไม่เข้าเลย ดันไม่เข้าไม่รู้ว่าฝาท้ายผมมันคดยังไง นะตอนนี้คือมันดันไม่เข้านะครับ ฝาท้ายผมเนี่ยน่าจะงอ นะครับ น่าจะงอ ตอนนี้ก็คือยังมองหาจุดอยู่ มองหาจุดอยู่เพราะว่ามันงอยังไง นะครับ อ๋อนี่นี่เหล็กเหล็กอ๋อเหล็กตัวนี้มัน มันดันเข้าไปนี่ไง เนี่ยรอยสีมันแตก นี่ทีเนี้ยก็คือ เอ๊ฝาท้ายฝาท้ายตัวนี้มันยุบเข้าไปข้างในเกิน นะครับนี่มันยุบเข้าไปข้างในเกิน เดี๋ยว เพราะปกติฝาท้ายนี่ผมต้องเล่นเล่นตัวได้เนี่ยไอตัวเนี้ยเห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ยผมมันติดเลยติดแงกเลยเนี่ย นี่ ติดเลยนะครับตอนนี้มันติดเลย ทีนี้ ฝาท้ายฝั่งเนี้ยมันยังปิดไม่ได้เลย เพราะว่าปกติผมต้องเปิดฝาท้ายได้ปิดฝาท้ายได้ อ่า คือปัญหาของผมตอนนี้คือผมต้องดึง ดึงให้ฝาท้ายนะครับดึงให้ฝาท้ายตัวเนี้ย ให้มัน เข้าตัวนี้ให้ได้นะครับแต่นี่มันงอแต่มันมันผลักไม่เข้าเนี่ย เดี๋ยวต้องมีวิธีแหละ ผมก็ยังงงๆอยู่ ว่าทำไมมันเข้าไม่ได้ นะครับ งงมากเลย เอ๊ะ ฝาท้ายมันยุบเข้าไปข้างในเยอะนะเนี่ย เนื่องจากว่ามันโดนแมคโครเหยียบนะครับโดนแมคโครเหยียบ เหยียบขึ้น ผมก็ยังไม่เห็นพื้นกระบะเลยเพราะว่าวันนั้นเอามาทำมืด นะครับเสร็จมืดแล้วก็เอากลับไปส่ง ดูดิพื้นกระบะเป็นไงมั่ง โอ้โห โอ้ตรงนี้ฉีกครับนี่ ตรงนี้ฉีกไม่เป็นไรเพราะว่าผมจะปูพื้นใหม่อยู่ นะครับได้งบแล้วได้งบแล้วพี่น้อง ได้งบแล้ว นะครับ ได้งบมาใหม่แล้ว แต่ว่าความเสียหายก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงฝาท้ายนี่แหละปิดไม่ได้ ปิดไม่เข้าเลยตอนนี้ นะครับ วันนั้นเอาแมคโครขึ้นนะครับแมคโครเล็กขึ้น ก็มีงานให้ทำ เล็กๆน้อยๆนะครับ เก็บงานนู่นงานนี่ไปเรื่อยนะครับผม พอได้วิ่งนะครับ แล้วก็ช่วยงานที่บ้านไปด้วย นะ ขี้เกลือขึ้นอีกแล้ว เอ้ย วันนั้นผมเอาน้ำมันมาราดเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเอาน้ำมันมาราด ต้องใช้น้ำมันหยอดนะครับไม่งั้นมัน มันจะเป็นขี้เกลือ เพราะว่ามันแห้งโดนน้ำมันแห้ง เอานี่ power power ไปหยอด บรรยากาศช่วงหน้าฝนก็จะเป็นแบบนี้แหละครับคือมัน มันไม่ค่อยมีงานหรอก นะ มันไม่ค่อยมีงาน อันนี้ก็ขี้เกลือขึ้นเฉยเลย เฮ้ยขึ้นได้ไงวะ อันนี้เอาให้ชุ่มไปเลย นะ เอาให้ชุ่มไปเลยเนี่ยตัวอื่นผมก็หยอดไว้ให้มันชุ่มนะครับเนี่ยครับ ให้มันชุ่มไปเลยมันก็ไม่ได้ว่า เอ่อ อะไรมากมายหรอกเนาะแต่ว่าเราป้องกันสนิมเฉยๆป้องกันขี้เกลือนะครับเพราะว่ารถไม่ได้ใช้งาน มันจะเกิด ความเสียหายก็คือ ขี้เกลือมันจะ เกาะขั้วนะครับ เกาะขั้วเพราะว่ามันเกิดความชื้น นะ เกิดความชื้นมันก็จะเกาะ แต่นี่คือเรา แค่ ดูแลเบื้องต้นไป นะ เดี๋ยวก็เอาไปล้างนะครับล้างช่วงที่จะเปลี่ยนพื้นกระบะก็จะล้าง ก็จะซื้อสัญญาณถอยมาใส่อยู่ เพราะว่ากันชนหน้าก็จะได้ขัดสนิม นะครับ ขัดให้เงานะครับกระจกนาทรงนาซ่าก็จะขัด อันนี้น้ำมัน power ขาดไม่ได้น้ำมันเบรกก็ขาดไม่ได้ อันนั้นก็ ไปวิ่ง งานเดี๋ยวถ้าได้ออกงานอีกก็ต้องเช็คน้ำมันเครื่องเช็คน้ำ น้ำมัน power น้ำมันเบรกนะครับ ก็ สิ่งสำคัญก็มีอยู่ประมาณนี้นะฮะ กับรถใหญ่ นี่ บรรยากาศ พื้นที่จอดนะครับก็จะจอดอยู่งี้แหละตากแดดอยู่เงี้ย ตากแดดตากฝนเราก็ต้องทำใจว่าเราไม่มีพื้นที่ นะครับ ที่เราก็ เอ่อ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ตอนนี้มันยังเละๆอยู่เพราะว่าปรับพื้นที่ใหม่ครับ ตรงนี้มันเป็นทรายที่ผม ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นทรายแล้วมัน พอรถเหยียบมันยังไม่ไม่แน่นเต็มที่ ดินก็ไหลลงท่อระบายน้ำก็ ก็ต้องทำใจ เพราะว่าตอนนี้ในกรุงเทพเขาก็ต่างคนต่างถมเนาะ เพราะว่าโดนกฎหมายข้อบังคับคือ อ่า ถ้าใครไม่ปรับ ปรุงที่ดิน ปล่อยให้รกร้างนะครับภาษีก็จะบวกเพิ่ม นะครับผม แต่ถ้าใครปรับพื้นที่แล้วมีการ ใช้งานหรือมีการปลูกต้นไม้ นะครับก็ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไร สำหรับคลิปนี้ก็พาทุกท่านนะครับ มาดู เจ้าอินดี้นะครับ ว่าได้รับบาดแผลนิดหน่อยจากการขนย้ายแมคโคร นะครับบาดเจ็บเล็กน้อยก็ถือว่า ถือว่าเป็น บทเรียนนะถือว่าเป็นบทเรียนเพราะว่าถ้ารถแมคโครไม่ขึ้นรถเราเราก็ไม่รู้ว่าวาล์ววาล์วกระบอกมัน มันไม่ดูดนะครับ แต่ว่ายกดัมยกอะไรแรงดันมีแต่ว่าเวลาเอาลง นะครับเอาลงนี่ปกติ นะครับแต่ผมไม่เคยคิดว่าเวลามีอะไรมาหนักหนักๆมากดมากดท้ายอ่ะปุ๊บเขาจะยกเองเลยวืดไปเองเลย โอ้โห แมคโครเกือบร่วงครับวันนั้น ตกใจเลยแล้วรถเราสูงด้วยเราไม่เคยขนย้ายแมคโครเราก็ไม่รู้เนาะ แล้วรถเรามันสูงไง อ่ะ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนไปขนาดเจ้าของรถยังตกใจเลย <laughs> อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ บ๊ายบายครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ